ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นขอเกริ่นเหมือนเดิมเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและไม่กดข้ามโฆษณา เป็นค่าครูให้เราเสมอมาขอบคุณมากๆนะคะ เป็นไงคะสบายดีไหม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ อย่าอินอย่านอยอย่าเครียดนะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ เราทำต้องการให้คุณมีความสุขนะคะ ไม่ได้ต้องการให้คุณมีความทุกข์เนาะ โอเค วันนี้เรามีแรนดอมนะคะ หัวข้อว่าเขากลับมาทวงรักจากคุณนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ เป็นไพ่ เห็นไหมคะ เป็นไพ่ใบแรกก็บอกเลยสื่อว่าเขาต้องการอยากได้ความยุติธรรมในความรักนะคะ ไพ่ Judgment นะคะ Justice ค่ะ ความยุติธรรมเนี่ย เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมความรักกับคุณนะคะ มาทวงรักจากคุณ เหมือนหัวข้อที่เราตั้งเลยนะคะ เขาอาจจะในอดีตที่ผ่านมาน่ะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจมากมาย หรือทำให้คุณแบบตั้งความหวังอะ หวังที่จะไปต่อหรือหวังที่จะสร้างอนาคตนะคะ แต่ก็ไม่เคยทำอะไรให้คุณได้ภูมิใจในความรักอันเนี้ย ในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ เนี่ย ตอนเนี้ยเขาก็ได้กลับไปได้สำนึกได้รู้ตัวตนแล้วว่าจริงๆแล้วเขารักคุณอยากกลับมาให้ความยุติธรรมมาสร้างความสัมพันธ์ให้มันไปต่อในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าอดีตที่ผ่านมาเคยทำอะไรไว้ไม่ดีนะคะ เขาก็จะกลับมาเคลียร์นะคะ สามถ้วยไพ่ได้เล่าต่อเนื่องกันนะคะ เนี่ยอยากกลับมาเฉลิมฉลองมามีความสุขกับคุณนะคะ เป็นคนรักที่ดี เป็นคนรักที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ อาจจะอยากพาคุณไปเที่ยว หรืออาจจะอยากมาพบเจอคุณมากขึ้น มาให้เวลาคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ เจ็ดดาบที่ผ่านมาเห็นไหม เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ทำอะไรเงียบๆ ชอบทำอะไรไม่บอก อาจจะเป็นคนรักที่เจ้าชู้นะคะ ดูแล้วท่าทางจะเจ้าชู้ เพราะมีเจ็ดดาบ แล้วตอนนี้สำนึกแล้วที่ในการกระทำที่ผ่านมานะคะ อยากกลับมาเป็นคนรักที่ดี ดีต่อใจสำหรับคุณ หนึ่งดาบนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนที่อาจจะมีประเด็นกับคุณก็ได้ อาจจะไม่เคยพูดหวานนะคะ หรืออาจจะพูดจาไม่ดี มันก็เลยทำให้คุณสองคนน่ะ ห่างหายกันไปนะคะ ตัดจบกันไปก็ได้แล้วแต่กรณีเนาะ เนี่ยเขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมมาเป็นคนรักที่อ่อนโยน เป็นคนรักที่ นิสัยดีขึ้นนะคะ สองดาบ ไพ่จะสื่อว่าเนี่ย หรือคนคนนี้ ที่ผ่านมาเป็นคนเจ้าชู้ตอนนี้เขาต้องตัดสินใจ เขาตัดสินใจเลือกที่จะเลือกคุณ อันนี้แล้วแต่กรณีนะคะ เพราะเราบอกเสมอว่าถ้ารักแล้วเป็นทุกข์หรือเขาเห็นคุณเป็นตัวเลือกก็จงเดินออกไปจากในความสัมพันธ์นี้เถอะค่ะเนาะ แต่ที่เราดูแล้วมันเขาไม่ได้เห็นคุณเป็นตัวเลือกนะ แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่มั่นใจในความรักก็ได้ว่าเขารักคุณ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาอาจจะมั่นใจแล้ว เขาก็เลยอยากกลับมามอบความ รัก ที่โรแมนติกและยุติธรรมให้กับคุณนะคะ The World คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่กับคุณมีความแตกต่างกันมาก อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนานะคะ ไม่ค่อยได้พบได้เจอกับคุณ เพราะเขาเดินทางบ่อย มีการเดินทางบ่อยนะคะ เป็นโชคชะตาพรหมลิขิตให้คุณสองคนได้มาพบได้มาเจอกันเนาะ แล้วก็มีอุปสรรคเรื่องราวมากมายนะคะ หรือที่ผ่านมาคุณสองคนยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน ยังไม่ได้มีสถานะใดๆต่อกันเลย แต่เขาอาจจะมาให้ความหวังคุณหรือแสดงท่าทางว่ารักว่าชอบคุณ ทั้งที่ตัวเองก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ แต่ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วนะคะ เขาจะเดินทางกลับมาหาคุณ เขาตัดสินใจเลือกคุณจะไม่ให้ความรัก ที่มั่นคงและยุติธรรมกับคุณนะ เห็นไหมคะเนี่ย อัศวินถือถ้วย เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ มันมีความแตกต่างอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือไล่เลี่ยกันแต่นิสัยเหมือนเด็กนะคะ แต่เขา ถ้าเขารักใครแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ ทุ่มเทกับความรักนะ ถ้าตัดสินใจที่แบบจะเลือกรักใครแล้วอะเนาะ เป็นแฟนเขา เขาก็ คือ จะให้ความรักกับ คนคนนั้นเต็มที่อะค่ะ แฮงแมน ตอนนี้นะคะเขากลับไปคิดนะคะ คิดในสิ่งที่ผ่านมาว่าเขาทำอะไรลงไปกับความรัก ความสัมพันธ์กับคุณ หรือถ้ายังไม่ได้เคยเป็นแฟนกัน แต่เขาที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณ ก็ได้ทุกกรณีนะคะ ตอนนี้เขากลับไปเครียดไปคิดนะคะ ว่าจะหาหนทางใด ที่จะกลับมาหาคุณให้คุณให้อภัยนะคะ แบบ หรือถ้าคุณสองคนเคยมี คำพูดหรือการสัญญาอะไรกันไว้เขาก็อยากจะกลับมานะคะกลับมาทวง รักนะคะจากคุณคือคุณอาจจะทำความ คือให้ความรักเขามากกว่าที่เขาให้คุณก็ได้หรือคุณอาจจะแสดง ความรักเขามากกว่าที่เขาแสดงกับคุณนะคะ The Hierophant นะคะเขาอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรให้คุณใจอ่อนให้คุณเมตตา กลับมารับรักเขาเหมือนเดิม เหมือนอดีตที่เคยเป็นนะคะกลับมาอ่อนโยนเป็นคนรักหรือเป็น สนใจเขาเหมือนเดิม ไม่เบิร์นหน้าหนีนะคะหรือว่า ไม่รับรักเขา นะคะเขาอาจจะไปขอพร8ถ้วย เห็นไหมคะถึงเดินหันหลังกันไปแต่ถ้วยมันไม่ได้แตกมันไม่ได้จมนะถ้วยมันยังอยู่ ในทะเลเห็นไหมคะ ยังตั้งทุก เนาะตั้งแล้วก็มีน้ำอยู่ นะแสดงว่าเขารอโอกาสรอที่จะกลับมาหาคุณรอที่จะกลับมาเคลียร์หัวใจนะคะ ถ้าอดีตที่ผ่านมาไม่เคย เคลียร์ใจกันนะคะอยากจะกลับมาเขาก็ต้องหาคำพูดดีๆที่กลับมาหาคุณแล้วคุณจะ ให้โอกาสเขาไหมคนคนนี้เขาเตรียมตัวนะคะ อันนี้เป็นไพ่ The Magician นะคะเขาเป็นคนที่เก่งเนาะเก่งฉลาดนะคะ เป็นคนที่ ใครๆก็อยากเข้าใกล้เข้าหาเขาเพราะเขาเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะทุกด้าน เขารู้ว่าเขาสามารถที่ว่าจะทำยังไงให้คุณใจอ่อนเขารู้นะคะ แต่บางครั้งเขาก็เดาใจคุณไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าในกรณีที่ยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กันนะคะเพราะมันอาจจะไม่ได้ว่ารู้จิตใจถึงให้เก่งแค่ไหน ก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถจะเดาใจคุณได้นะคะเพราะคนเราถ้ายังไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอกัน จริงๆมันก็ไม่สามารถที่จะ รับรู้กันได้หรอกนะคะเขาทราบดี อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบแสดงว่า ความสัมพันธ์อันเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะถ้าในกรณีที่เคย รู้จักกันแล้วเคยดีลกันแล้วอาจจะมี แบบเขาอาจจะพูด คือพูดจาไม่ รุนแรงอะไรไว้ก็ได้ทำให้คุณเสียใจ นะคะคุณก็ไม่ลืมในคำพูดนั้นแต่ลึกๆแล้วคุณก็ให้อภัยเขานั่นแหละแต่คุณแค่ต้องการอยากให้เขาปรับตัวเท่านั้นเอง เป็น กรณีนี้คือแบบ ค่อนข้างจะเกี่ยวกับด้านคำพูดนะด้านคำพูดหรืออาจจะใช้อารมณ์นะคะ นะมันมีไพ่ดาบขึ้นมาเนาะ ไพ่หกเหรียญเขายังอยากทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยาก ทำงานในความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ว่าตัดจบตัดจากนะคะ เนี่ยผู้หญิงคนนี้ยังทำงานเก็บเงิน เหมือนสะสมก็เหมือนกับความรักความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะคอยดูคุณตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ได้ว่าปฏิกิริยาของคุณเป็นยังไง นะคะจะให้อภัยเขาไหมถ้าเขากลับเข้ามา เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างดูแล้วปากแบบ ปากเจ็บอะ เนาะเขาก็เลยรู้ตัวดีว่า อาจจะไม่ได้ว่าพูดจาอะไรหยาบคายอะไรหรอกค่ะแต่หมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่ได้ปากหวานว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเข้ามาทางยังไงดีทางคุณน่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณเหมือนกันนะ อัศวินเหรียญนะคะเนี่ยเขาจะเอาความรักมามอบให้คุณนะ เป็นความรักที่มั่นคงต่อจากนี้ไปเป็นความรักที่ จริงใจนะคะเป็น เห็นไหมผู้ชายคนนี้ถือเหรียญมาเหรียญใหญ่เลยแบบมีความตั้งใจที่จะเอามาให้แล้วดูสายตา หน้าตากิริยาคือมุ่งมั่นไม่ได้ว่ากลับมาเล่นๆหรือกลับมาหลอกลวงคุณนะ แต่ตั้งใจที่จะกลับมา มอบความรักให้มันเป็นแบบพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น Tower เขาจะกลับมาอย่าง กระทันหันนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันแล้วนะที่ Tower ขึ้นมาแสดงว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคนที่เข้ามารับฟังรับชมเนี้ย หมายถึงเกิดขึ้นกระทันหันแบบ โดยที่คุณไม่ตั้งตัวเลยอะไม่คิดว่าเขาจะกลับมา หรือไม่คิดว่าบุคคลคนนี้ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากมายขนาดนี้เพื่อคุณคนเดียว นะคะแต่เขาจะทำนะคะเพราะความรักที่เขามีต่อคุณ ราชินีเหรียญนะคะเนี่ยคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมที่สุดทั้งเก่งทั้งสวยทั้ง คือคุณอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครอ่ะคุณเป็นตัวของตัวเองอ่ะเพราะความที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้แบบ ดึงดูดบุคคลคนนี้ไม่สามารถไปจากคุณได้เลยอ่ะ เพราะเราดูแล้วเขาแบบ ส่วนมากนะ The Magician ฉลาดเก่งมีแต่คนเข้าหาเขา เขาก็คิดว่าทุกคนจะหวังผลประโยชน์เขา นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนช้า แต่เขาคิดผิดค่ะ มันไม่ใช่คุณให้ใจเขาที่ผ่านมา แต่เขาไม่ได้ให้ใจคุณเท่าไหร่ เนาะมันก็เลยทำให้เขาตอนนี้เครียดเหมือนแฮงแมน เครียดว่า จะทำยังไงดี ที่จะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้ คุณจะให้โอกาสเขาไหม เขาอยากกลับมาทวงรักจากคุณ จากที่คุณเคยให้เขา ให้กลับมาเหมือนเดิม สามคทาเขาเป็นคนอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาเนาะต่างวัฒนธรรม ไม่ได้อยู่คือมีความแตกต่างจากคุณนะคะไม่ได้อยู่ใกล้กันตอนนี้เนาะ หมายถึงอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้แต่เขารอเวลาที่จะกลับมานะคะมาอยู่ใกล้กับคุณ รอเวลาที่จะมาเคลียร์ใจรอเวลาที่จะเดินทางมาพบมาเจอคุณ นะคะ เนี่ยผู้ชายคนนี้ยืนรอเห็นไหมรอมองข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่ง รอความหวังรอโอกาสจากคุณก็ได้นะคะ The Fool เนี่ยอยากกลับมาขอโอกาสนะคะมาเริ่มต้นใหม่ถ้าอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรแบบเหมือนเล่นตลกกับคุณอะทำให้คุณเบื่อ อีกกรณีหนึ่งนะคะต่อจากนี้ไปเขาจะบอกว่าเขาจะกลับมาให้ความจริงใจนะคะ มาเริ่มต้นใหม่มานับหนึ่งกันใหม่ก็ได้นะคะ ราชินีถ้วยเนี่ย จะกลับมามอบความรักที่อ่อนโยนนะคะเป็นรักที่โรแมนติก เนาะมีความจริงใจ ไม่ได้มาหลอกลวงนะข้างบนเป็นไพ่เหรียญ อัศวินเหรียญเห็นไหมคะรักมั่นคง เป็นรักที่โรแมนติกอาจจะเป็นคนเคยปากแข็งปากหนักปากแข็ง พูดจาไม่ค่อยอ่อนหวานเท่าไหร่เขาก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นคนรักที่แบบอ่อนโยนขึ้นนะคะ คือเขาทำได้อะเพื่อคุณอะ แปดคทาเนี่ย เขาอยากไปต่อกับความรักนะคะความสัมพันธ์นี้ข้างบนเป็น Tower จะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะเขาอาจจะกลับมาหาคุณโดยกระทันหันโดยที่คุณไม่ตั้งตัวเลยก็ได้ เนาะ กลับมาแบบมาเซอร์ไพรส์คุณจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ นะคะที่กลับมาหาแล้วคุณคิดว่าอ้าวเขาไปจากคุณแล้วแต่จริงๆไม่ใช่นะคะไพ่จะสื่อว่า เขาอยากเดินทางกลับมาหาคุณ มาไปต่อกับความรัก ความสัมพันธ์นี้เขามีความผูกพันกับคุณนะคะ ยังไม่ได้ ไปไหนจะกลับมาทวงรักจากคุณ โอเคถ้าเขามีข้อความ อยากสื่อถึงคุณนะคะเราขอเปิดอันนี้เราทำเองเนาะ ข้อความ ขอ ข้อความแรกนะคะ เข้าใจผิดแสดงว่าที่ผ่านมาคุณสองคนน่ะ อาจจะมีการเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าคะมันก็เลยทำให้ความรัก ระหว่างคุณสองคนน่ะเหมือนว่า ห่างกันไปตัดจบกันไปเอาสีเขียวบ้างเนาะ อีกข้อความหนึ่ง เขาบอกว่าคิดถึงมาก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  คิดถึงก็มาหาสิจ๊ะใช่ไหมอันนี้เราพูดแทน FC เนาะ <laughs> แล้วก็มาแสดงความจริงใจด้วยนะไม่ใช่แค่พูด แล้วก็อะไรคะ ขอโอกาสได้ไหมเห็นไหมคะข้อความช่างตรงกับ เนื้อเรื่องคอนเทนต์เลยแสดงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันระหว่างความรักของคุณสองคนนะคะที่เราบอกว่ามี Tower นะคะแล้วก็มีข้อความ เขาจะกลับมา ขอโอกาสจากคุณนะคะ แล้วอันนี้ก็แล้วแต่กรณีว่าเพื่อนจะให้โอกาสเขาไหมนะคะแล้วแต่คนที่ ยังรักกันอยู่ไหมยังคิดจะไปต่อไหมแต่ถ้า คู่กันแล้วยังไงมันก็ไม่แคล้วกันหรอกค่ะแล้วมันไพ่ดาบขึ้นมาน่ะ ขอโทษนะคะคุณสองคนเป็นคู่กรรมกันนะ คู่กรรมคือ แล้วมี Tower ด้วย ก็เปรียบเสมือนว่า ตัดจบกันกี่รอบ10รอบมันก็ไม่จบอ่ะมันก็ต้องกลับมานะคะไพ่ดาบแล้วก็ไพ่ Tower โอเคนางไพ่นางฟ้านะคะสรุป ขอ3ใบค่ะ นางฟ้าบอกว่าคุณอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวที่จะใช้ชีวิตในการเริ่มต้นใหม่นะคะขอให้คุณ ปลดปล่อยพลังงานลบๆออกไปรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะอย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ว้าวไพ่ใบนี้เหมือนไพ่เดอะซันนะคะคือ แสงสว่างแสงไฟ ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อนะคะจะไปในทิศทางที่ดี ถึงจะเป็นคู่กรรมกันแต่บทสรุปก็เป็นคู่ที่ ไปต่อกันอะมันไม่สามารถตัดจบกันได้อะเนาะ เนี่ยคุณสองคนจะให้ความอิสรภาพนะคะจะเปิดเผยความจริงใจให้กันและกันเนาะถ้าไม่เคยทำต่อไปนี้มันก็จะเป็นความรัก ที่เปิดเผย มันเป็นหน้าต่างแห่งความอิสรภาพนะคะก็เหมือนกับความรัก ความผูกพัน ที่มีให้กันตลอดมานะคะตัดจบตัดใจกันกี่ รอบก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถตัดกันขาด ได้ก็เพราะอะไรคะเพราะเป็นคู่กันโอเค เราขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะ ขอให้คุณมีความสุขเนาะ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่จริง เจอรักที่ใช่ แล้วก็เจอรักที่จริงใจตลอดไปนะคะ คนไม่ดีก็ ให้อภัยเขานะคะ อย่าไป โกรธไปเกลียดเขาเนาะ เพราะมันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หรอก นะคะ ถ้าคุณคิดบวกคุณก็จะได้รับพลังงานบวกๆนะคะ ถ้าคิดลบ คนที่ทุกข์ก็คือตัวเรา มันไม่ใช่ใครนะคะ ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและไม่กดข้ามโฆษณานะ เป็นค่าครูให้เราขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย